สวัสดีค่ะ จาก Yai Son ชีวิตในฟินแลนด์หรือ Yai Son Thai Finland นั่นเองค่ะ ฮัลโหล ค่ะ วันนี้ยายสนก็จะพามาชมวิวทิวทัศน์นะคะ พี่ๆน้องๆจ๋าหลังหิมะละลายเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ในแม่น้ำเนาะค่ะ หิมะก็ละลายจวนจะหมดแล้วนะคะ ก็ยังหลงเหลือให้เห็นอยู่นะคะ ฟังเสียงนกเสียงกาไปด้วยกันค่ะ เสียงดังก๊ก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 นั่นไม่ใช่เสียงอะไรนะคะ เสียงนกเจาะโพรงค่ะ เป็นเสียงจากธรรมชาติค่ะ เสียงนกเจาะโพรงค่ะพี่น้องค่ะ ได้ยินไหมคะ เสียงกรอกกรอกกรอก อันนั้นเป็นเสียงนกค่ะ ที่บ้านเราเขาก็เรียกนกเจาะโพรงเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ค่ะก็มาชมธรรมชาติกันนะคะ แม่น้ำช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ช่วงอาทิตย์ที่แล้วก็ยังเดินลงไปได้อยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าช่วงนั้นเนาะค่ะเนาะก็ มันก็ติดลบนะคะ หิมะตกลงมาเยอะๆกับมันติดลบอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ทีนี้ก็แม่น้ำผิวน้ำก็จะเป็นน้ำแข็งลึกประมาณแขนเนาะค่ะ ความหนาของน้ำแข็งก็ประมาณแขนเนาะค่ะเนาะ ก็ลงไปตกเบ็ดตกปลาได้ เดินไปได้อย่างสบายๆเนาะค่ะเนาะ หลังจากอาทิตย์หนึ่งผ่านมาเนาะค่ะ เป็นลักษณะนี้เนาะค่ะ ก็ยังมีให้หลงเหลือให้เราเห็นอยู่เนาะค่ะ ว่าเป็นน้ำแข็งอยู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเข้าจังหวัดเนาะค่ะ ได้สนอยู่ณภาคกลางของประเทศฟินแลนด์นะคะ ยายสนก็พาพี่ๆน้องๆมาชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยกันค่ะพี่น้องค่ะ รถที่นี่จะไม่เยอะเหมือนเมืองไทยของเราเนาะค่ะ รถที่นี่จะไม่เยอะเหมือนเมืองไทยของเราเนาะค่ะ แล้วทีนี้ช่วงนี้ฤดูใบไม้ผลิ แต่ตอนนี้ฝนยังไม่ตกเราก็กำลังรอฝนกันอยู่เนาะค่ะเนาะ ฝนยังไม่ตกพื้นดินก็ยังแข็งตัวอยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่า น้ำที่ซึมลงไปน้ำจากหิมะที่ละลายแล้วซึมลงไปมันก็เป็นน้ำแข็งมันก็ยังแข็งตัวอยู่เนาะค่ะเนาะตอนช่วงหิมะตกเนาะค่ะมันก็อุณหภูมิติดลบมันก็ยังแข็งตัวอยู่เนาะค่ะเนาะเราก็รอให้หิมะละลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะให้หิมะละลายพอหิมะละลายหมดแล้วอีกทีนี้ฝนตกลงมาช่วงนั้นแหละค่ะดินจะอุ่นขึ้นมาทันทีเนาะค่ะเนาะพอดินอุ่นขึ้นมาแล้ว ใบไม้ก็จะเริ่มผลิขึ้นมาเนาะค่ะเนาะก็เข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วเนาะค่ะเนาะทีนี้ หลังจากฝนตกเนาะค่ะไม่กี่วันแค่ 2-3 วันแค่พริบตาเองเนาะค่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋า บางทีวันนี้ยังไม่เขียวตื่นขึ้นมาเขียวชอุ่มเลยค่ะเพราะว่าได้รับความอุ่นอันนี้ก็เป็นต้น รันเบอรี่นะคะรันเบอรี่ลูกสีแดงๆเนาะค่ะเนาะรันเบอรี่อันนี้พอหิมะละลายช่วงหิมะตกเขาจะไม่ตายใบเขาจะไม่ร่วงเนาะค่ะเขาก็จะอยู่ลักษณะนี้ของเขาเนาะค่ะอันนี้เป็นต้นบลูเบอรี่ค่ะบลูเบอรี่นะคะใบจะร่วงค่ะเหลือแต่กิ่งแต่ก้านให้เราเห็นอย่างนี้เนาะค่ะเนาะพออุณหภูมิบวกขึ้นมาอุ่นขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะทั้งใบทั้งดอกเขาจะออกมาพร้อมกันทันทีเลยนะคะพี่น้องค่ะยายสนก็นำภาพ สวยๆงามๆมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมนะคะพี่น้องค่ะยังไงก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะเดี๋ยวยายสนจะ นำภาพใหม่ๆสวยๆงามๆวิวทิวทัศน์ในบ้านเมืองของเขาว่ามีอะไรมั่งเนาะค่ะเนาะยายสนก็จะนำมาเสนอให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเข้าฤดูร้อนยิ่งจะสวยงามกว่านี้ค่ะสวยงามกว่านี้เพราะว่าดอกไม้ธรรมชาติ ตามริมถนนจะสวยงามมากนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะยังไงยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนได้ทำในคลิปหน้าต่อๆไปด้วยนะคะพี่น้องค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหน้านะคะกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ